ไปครับนี่ฮะชอรัตนเจริญพรครับ โอเพ่นครับเต็มที่ครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นฟรีสไตล์นะครับเชือกไม่จำกัดนะครับไม่ต้องถอดนะครับได้แล้ว
มาดู
ได้เลย
นี่ครับโอเพ่นครับโอเพ่นครับ
นะครับที่สองได้ห้าพันที่สามได้สามพันครับ นะครับตามนี้นะครับเฉพาะรุ่นรุ่นที่ไม่ถึงสิบห้าลำนะครับ
พร้อมปล่อยได้เลยครับพร้อมปล่อยได้เลย
มาดูครับคุณผู้ชมครับโอเพ่นครับโอเพ่น
สองรอบต่อเนื่องครับสองรอบต่อเนื่องนะครับ เรามีเงินรางวัลให้ยังไงก็แล้วแต่นะครับท่านได้รับรางวัลแน่นอนทั้งทั้งสี่ลำนะครับสี่ชื่อนี้ได้รับรางวัลแน่นอน
นี่ครับ บังม็อกนะฮะกับน้าแก่ครับ
แต่ส่วนต่างมันต่างกันเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งสองสามเรามีเงินรางวัลให้นะครับ
มีรับมากกับรับน้อยนะจุกนะ
มีหนึ่งหมื่นห้าพันมีหนึ่งรุ่นนี้นะครับเพราะว่าไม่ถึงสิบห้าลำหนึ่งหมื่น
เอฟซี djkai ครับขอบคุณมากครับ
นะครับห้าพันแล้วก็สามพันนะครับแต่ถ้วยรางวัลเรามีครบนะครับหนึ่งสองสามสี่
มาครับมาครับมาครับ
ทุกอย่างพร้อมปล่อยไปได้เลยครับสองรอบแล้วจบสวยเลยนะครับวันนี้
โอเพ่นครับคุณผู้ชมครับโอเพ่นครับ แชร์ด่วนๆครับสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับ
อุ้ยไม่ยอม
ไม่เอานะ ไม่ได้นะไม่ได้ลูกปืนมา
เอฟซีจากเทพบุตรนะฮะ
ปล่อยได้เลยครับปล่อยได้เลยจุดสตาร์ทนะครับปล่อยได้เลย
เอ่อ รีบ
แล้วเหลือสองรอบนะครับเหลือสองรอบ
มาดูครับคุณผู้ชมครับสักครู่ฮะ คือชนะก็ไปชิงที่หนึ่งแพ้ไปชิงที่สามครับ ออกครับออกครับ
ขอรับการขอบคุณนะครับ
ออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับออกมาแล้วครับโอเพ่นครับมาดูบังม็อกนะฮะหรือว่าชอรัตนเจริญพรครับ
เรียบร้อยมาดูคู่นี้ มา
การสราวุธอยู่ฝั่งนี้
โอเพ่นครับมาดูครับ
เที่ยวกันมาไม่ไม่กลัวแล้ว
มาดูครับบังม็อกนำไปครับบังม็อกนำไปครับบังม็อกนำไปครับมาดูชอรัตนเจริญพรขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้โห โดน
ดูเอาแล้ว เอาแล้วครับมาดูนะฮะใครเข้าครับ ใครเข้าครับใครเข้าครับ ดูไม่ออกเลยฮะจังหวะเข้าเส้นพอดีครับโอ้โห
ย้อนกลับไปแข่งอีกหนึ่งรอบเลยนะครับ ถ้าเป็นภาพนี้ก็ชัดเจนนะครับ หนึ่งสองสามสี่นะเรียงตัวอยู่แล้วนะครับเรียงเรียงพักเรียงอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ
ใคร ใครเข้าใครเข้าซ้ายขวา ใครเข้า
ไปครับย้อนกลับไปแข่งรุ่นเลยครับป่ามอบนะครับสลับสายน้ำ
ใครเข้า ใครเข้า ใครเข้าใครเข้าชอเข้า
ชอรัตนเจริญพรเข้าไปนะครับตอนนี้สลับสายน้ำครับคู่เดิมสลับสายน้ำ
ชอรัตนเจริญพรเข้าไปครับ
ครับผม อ้าวมาเชียร์กันใหม่นะครับ
อีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับจะจบแล้วครับ
สำหรับวันเพลงนะครับอยู่ฝั่งวัดบ้าง นะครับแล้วก็ชอรัตนเจริญพรอยู่ฝั่งป่านะครับ
ไปครับคุณผู้ชมครับไปต่อกันเลยครับว่า
ฝั่งขวาก็ออกมาเลยนะครับออกมาเลย
ชอเข้าไปครับ
นะครับ
สราวุธน้ำใจ
ถ้ารอบนี้ชอเข้า ก็จะได้หนึ่งสอง
แชร์ผมจนผมบอก
อ่าก็ต้อง
นะครับ
แชร์แล้ว
ชิง
อาวุธก็จะได้สาม
พี่ไก่
สามสี่ใช่ครับ
สี่ นะครับแต่ถ้าพลิกก็ต้องมีรอบหนึ่ง
ต้องมาชิงหนึ่งสอง
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม แล้วก็ต้องชิงสามสี่กันแหละ
มาเนี่ยครับคุณผู้ชมครับนี่คือโอเพ่นนะครับสุดท้าย
จับระดับด้วย
ใช่ครับมันมันมันต้องลุ้น
แล้ว
ว่าป๋าหมอกมาทางเพลงนะครับจะทำแต้มตีขึ้นได้ไหม
นะมาดูนะครับใน อีกคู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ชอรัตนเจริญพรนะครับขึ้นไปรอแล้วนะครับขึ้นไปรอแล้วถ้าเกิดว่ารอบนี้ชอเข้าไปก็น่าจะจบครับ
ชาติก็ชอบชี
ถ้าชอเข้าไปจบแต่ถ้าบังม็อกขึ้นมาได้นะครับมีต่อนะฮะ
ชอบพระที่ไหนชาติเรา
ถ้าเกิดว่าชอรัตนเจริญพรเข้าไปก็จบครับแต่ถ้าเกิดว่า
ผู้ประสานงานนะครับ โดย
บังม็อกเข้าไปนะฮะก็
ยอดแรกๆไม่ได้เอ่ยชื่อเพราะเขารณรงค์
มาชิงกันนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ
นะครับ ขาดคนนี้ท่านไม่ได้นะครับผู้ประสานงานระหว่างท่านนายกชาลีกับผมนะครับสาพิชานะครับ
อ่ะ
จากนายกเต่านะครับสาพิชาเป็นคนประสานงานทีมของนะครับผมนายทวีศรีเนตรนะครับแล้วก็ทีม
เพราะ
จะจบแล้วเหลือนิดเดียวจะจบแล้ว
งานของ อู่ต่อเรือเทพพิธรช่างเทียน
นายก
นะครับมาร่วมดำเนินการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับในป๋าก็
นายกนายก นายกชาลี จะจบแล้วเหลือนิดเดียวคู่สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วครับ
ผมก็เรียนนายกชาลีจริงๆแล้วส่วนตัวโดยแรกๆไม่รู้จักกันนะครับก็ผ่านประชามานะครับก็วันนี้
คู่สุดท้ายฝั่งคนละฝั่งกับวัดครับบังม็อกนะฮะจะอยู่ฝั่งเดียวกับวัดครับ สลาวุธเทเวลครับ
นะครับติดกันนะครับ
เอาครับติดเครื่องแล้วครับมาดู
มาลุ้นกันครับ
มาดู
ระดับสายน้ำเฉยๆ
จะมีทีมอันดับสามไหมเออจะมีอันดับสองไหม
จะมีต้องมี
มาดูคู่นี้ก่อน
ไปครับโอเพนออกมาครับคุณผู้ชมครับโอเพนอ
หรือเปล่ามา
อาจจะไม่มีคู่ชิงนะครับ
อกมาแล้ว มาดูครับ
เอา
มาดูชอรัตนเจริญพรนะกับบังม็อกครับชอนำไปครับชอรัตนเจริญพรนำไปครับนำไปครับ
เอา คู่นี้นะครับเบียดกันมาเบียดกันมา เอาครับโอ้โหเป็นภาพเรือซะแล้ว
นำไปครับนำไปครับชอรัตนเจริญพรนำไปครับนำไป
เป็นภาพเรือ
เรียบร้อยออกมา
แล้วก็เป็นอันว่า
จบครับคุณผู้ชมครับจบแล้ว
นะครับ ชอรัตนะได้หนึ่งสอง
ไม่ต้องมีคู่ชิง
นะครับแล้วก็ไม่ต้องชิงครับไม่ต้องชิง
ช
สารา
แล้ว
อรัตน
วุธเป็น
ก็สามสี่ตาม
เจริญพรได้ที่
สามสี่
ลำดับ
หนึ่งที่
โอ
นะครับ
สองนะฮะแล้วก็
เคครับ
นะครับ
เอ่อป๋าม็อกนะฮะสลาวุธเทเวลนะฮะได้สามสี่ครับเรียบร้อย
การแข่งขันวันนี้นะครับ ทุกอย่างจบสวยนะครับทันเหตุการณ์นะครับ นะครับทีมงานของผมนะครับนายทวีศรีเนตรนะครับแล้วก็
ครับจบครับ
ทีมงานอยู่เทพพิทรช่างเทียน
จบครับคุณผู้ชมครับจบนะฮะเราได้ดูจบแล้วนะครับ
และได้เกียรติจากท่านนายกนะครับขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็พูดกับจานะครับไม่เหมาะสมนะครับไม่ได้มีจิตใจอะไรนะครับ
ไปดูจบแล้วครับจบแล้วครับ
จริงๆตั้งใจให้สนุกให้สนุกมากกว่านะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วหวังว่าถ้าได้มีโอกาสนะครับผมขอมารับใช้ที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
กำลังจะขึ้น กำลังจะขึ้นแล้วครับตอนนี้กำลังจะขึ้นแล้ว ครับ กำลังจะรับถ้วยนะฮะกำลังจะรับถ้วยนะครับตอนนี้จบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เหลือแต่ว่าเราจะได้ชมนะฮะรับถ้วยกันหรือเปล่า โชว์หน่อยโชว์หน่อย เอาครับคุณผู้ชมครับเราจะได้ชมนะฮะการมอบถ้วยรางวัลกันนะครับ อาจจะมีพิธีมอบนะฮะมอบรางวัลครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ รับถ้วยครับรับถ้วยครับ โอ้โหมาคนเดียวเลยครับมาคนเดียวเลย นี่ครับมา ก็อยากจะให้ท่านนายกนะฮะ
ตรงด้านนี้นะครับหน้าด้านเวทีนะครับขอ
ฝากนะครับอะไรกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยครับ
อนุญาตนะครับ งดจอดรถนะครับทุกประเภทครับเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับให้ทุกท่านมาร่วมสนุกกันนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับฟรีตลอดงานนะครับลำวงฟรีครั้งแรก มาขายได้นะครับตามอัธยาศัยนะครับก็ช่วงนี้ยังไม่มืดนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ให้ทางด้านทีมงาน
ครับผมขอบคุณมากครับนายกครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมครับ